ทำที่ดักปลาซิวจากขวดน้ำ เมื่อเราได้ขวดมาแล้วก็เจาะรูให้รอบ จะเป็นลักษณะแบบนี้นะครับ อีกขวดหนึ่งก็เจาะเป็นรูกลมๆ ให้ปากขวดใส่ได้ เหยื่อล่อก็จะมีข้าวสวยกับกะปิ แค่สองอย่าง
มันก็ถอดออก มันก็ตัดยังไงอะ จังร้องอยากไปเล่นน้ำ จังร้องแล้วก็ จังอยากเล่นน้ำ
ให้น้ำเข้าครึ่งขวดอีกครึ่งหนึ่งเป็นอากาศ ปลาจะได้ไม่ตาย เป็นลักษณะแบบนี้ รอบนี้จะวางไว้แค่2 ชั่วโมง อีก2 ชั่วโมงค่อยมาดู เยอะมาก นี่แค่2 ชั่วโมงนะเนี่ย